สวัสดีค่ะ เข้ามาวันนี้สายๆเนี่ยค่ะ มาเข้าสวนมาลงกระเทียมไว้ปีหน้าค่ะพี่น้อง สภาพสวนค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนมาขุดดินไว้ตรงจุดนี้ค่ะ มาขุดดินเพื่อจะลงกระเทียมนะคะ กะวันใดดีวันใดเฮามาเบิ่งกระเทียมค่ะ ปีนี้จะลงแต่เนิ่นๆเพื่อจะเพิ่นให้หัวใหญ่ค่ะ ค่ะ อันนี้คือพันธุ์กระเทียมของเรานะคะ ที่แม่น้อยจะเอามาลงพันธุ์ปีนี้นะคะ อันนี้คือเขาออกรากแล้ว ถ้าเราปลูกแต่ช่วงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นหัวให้ใหญ่ อันนี้คือกีบหนึ่งค่ะ ถ้าเรายิ่งเอาลงกีบใหญ่ลง เขาก็จะยิ่งหัวใหญ่ให้เรา อันนี้คือกระเทียมโทน กระเทียมโทน ตอนแรกคิดว่าจะกินค่ะพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ เอามาขยายพันธุ์บ่ หรือจั่งใดบ่รู้ค่ะ แล้วมาลองเบิ่ง เสียดายเนาะ กระเทียมโทนค่ะ หัวใหญ่มาก นี่ค่ะ อันนี้คือกระเทียมของเราที่จะเอามาเป็นนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกนะคะ เราจะกลีบเล็กอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องการที่จะให้หัวเขาใหญ่ เราก็เอากลีบใหญ่ลง ปีนี้จะลงเยอะหน่อย อันนี้คือเขาเริ่มออกรากแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนอะไรเนี่ย เดือนไหนเนี่ย เดือนกันยา กันยาปะ กันยาค่ะ สิงหา กันยา ต้องลงกันยา กันยาหรือตุลานะคะ ลงกระเทียมไว้เพื่อเป็นปีหน้าค่ะ อันนี้คือกระเทียมของเรา หัวก็ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะปลูกเยอะค่ะ ก็กะว่าจะลงแค่ตรงจุดนี้ แล้วก็จะลงตรงจุดอื่นด้วยเท่าที่จะลงได้ นี่ค่ะ สภาพสวนของเราวันนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราเตรียมดินแล้วนะคะ กะบ่ได้เฮ็ดคูบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ เอาปลูกไว้ที่ราบที่พื้น เพราะว่าถ้าเรายกร่องเขาขึ้น เขาต้องการน้ำมากกว่าที่เราปลูกพื้นราบอย่างนี้ เราไม่ต้องให้น้ำก็ได้ค่ะ ปกติแล้วดินที่นี่มันจะชุ่มอยู่แล้วนะคะ แต่พูดถึงว่าเราคิดถึงอนาคตข้างหน้าปีหน้าค่ะ ว่าเผื่อว่าฝนไม่ตกบ่อย จริงๆแล้วที่นี่ฝนจะตกบ่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือมาขยะ มาวางไว้บนก่อนว่าเราจะลงตรงไหนนี่ค่ะ จะลงถี่ลงขนาดไหนก็ได้นะคะ จริงๆแล้วจะลงขนาดนี้ก็ได้ แต่แม่น้อยอยากให้เขามีพื้นที่หน่อย แล้วค่อยมาแซมลงไปไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเอามาเรียงหัวเล็กหัวใหญ่ หัวเล็กหัวใหญ่กันไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยสลับสับพื้นที่ว่างกันไป นี่ค่ะ แล้วก็วางลงนี้ให้หมด ให้เต็มหมดก่อน แล้วเราค่อยเอาเขาลงดินนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแม่น้อยต้องการที่จะขุดดินให้เขาลงลึกกว่านี้ แต่ว่าเราต้องการแบบนี้ แค่เนี้ย แค่นี้เองค่ะ เนี่ย ปลูกเขาไว้อย่างเงี้ย นี่คือให้รู้ว่าเราปลูกไว้ระยะห่างกันแค่แบบคืบหนึ่งค่ะ เพราะว่าคิดว่าเขาปีหน้าเขาน่าจะหัวโต เพราะว่ากลีบใหญ่ ปีหน้าก็น่าจะหัวโตเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เท่าอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราเอากลีบใหญ่ลง เราก็ลงแต่เนิ่น เราต้องลงช่วงที่อากาศพื้นดินเขายังมีความอุ่นๆ ยังไม่หนาวเย็นมากนะคะ กระเทียมเขาเมื่อให้เพื่อเราต้องการที่จะให้กระเทียมเขาออกแบบนี้ ก่อนที่หนาวจะมาก่อนที่น้ำแข็งหรือว่าหิมะจะลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาลงช่วงที่ ปลายเดือนพฤศจิกา เขาจะไม่มียอดออกมาให้ คือแต่เขาจะไม่ตายนะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือเขาจะรอจนถึงปีหน้า คือช่วงเดือนกุมภาเขาถึงจะมียอดออกมา แต่ทีนี้แล้วอย่างนั้นกระเทียมของเราจะออกมาหัวไม่โตนะคะ จะหัวเล็ก กลีบเล็ก กลีบเล็กขนาดนี้ค่ะ ถ้าเราเอากลีบเล็กขนาดนี้ลงไว้ตั้งแต่ปีนี้นะคะ แม่น้อยจะอธิบายให้ฟังปลูกกระเทียมในหน้าหนาว แล้วเขาจะประมาณอยู่ประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ เขาก็จะมียอดกระเทียมออกมา ก็จะมีราก อันนี้คือทิ้งไว้กับน้ำนะคะ หรือเราต้องการที่จะเอาเขาแช่น้ำให้เขามีรากอย่างนี้มาก่อน ก็ดีก็จะโตเร็ว แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจขี้คร้านนะพี่น้อง ก็เลยเอาแบบนี้มาลงก่อน แต่เราต้องการที่จะหัวใหญ่ลง เพื่อต้องการที่จะได้หัวใหญ่ผลผลิตปีหน้า เรามาลงช่วงนี้ ช่วงเดือนกันยาตุลาก็ได้ค่ะ กันยาแม่น้อยจะลงจะประมาณกันยา แล้วก็ลงไปปลายตุลาก็ได้ แต่ว่าให้ลงก่อนเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวานะคะ เพราะอย่างนั้นกระเทียมเราจะไม่โต เพราะว่ากระเทียมที่นี่เขาต้องการความหนาวเพื่อที่จะให้ผลผลิตหัวโตอย่างนี้ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เอาเพิ่นลงหลุมแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้กลบ มากลบหน่อยนึง กลบแค่นี้ค่ะ เนี่ย แล้วก็สิมีซับว่างตรงที่เพิ่นออกหน่อให้นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นออกหน่อแล้วเราต้องให้เพิ่นยอดออกมาแบบนี้ค่ะ กลบแค่นี้ค่ะพี่น้อง ง่ายแฮงค่ะ น้ำก็บ่ต้องให้เด้อค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจะฝนตกแล้วดินเพิ่นยังชุ่มอยู่นะคะ ถ้าพูดถึงว่าจะให้น้ำก็ได้ รากเพิ่นก็สิออกนี่เร็วนะคะ บ่ถึงกับว่าต้องฝังเพิ่นเลิกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้แค่เนี้ย กลบหน่อยนึงให้เพิ่นเห็นยอดหน่อยนึง เพราะว่าเพิ่นเขียวแล้วนะ เห็นบ่ เพื่อต้องการให้ เพราะว่าแม่น้อยก็สิหาหยังมาปากไว้ เพราะว่าหยัง คนทางอื่นเพิ่นมาเข้าสวนแล้วเพิ่นบ่ฮู้ว่า เพิ่นบ่รู้ เขาไม่รู้ว่าเราปลูกอะไรไว้ เขาจะมาเหยียบนะคะ เพิ่นมาเหยียบกระเทียมข่อย ต้องเอาหยังมาคลุมไว้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ แค่นี้ค่ะ เนี่ย แค่เนี้ย เนี่ยปลูกง่ายมากกระเทียมนะคะ ปลูกง่ายมาก หมอมีพื้นที่ว่างค่ะพี่น้อง แม่น้อยเสียบหมดลงหมดค่ะ เนี่ยแค่นี้ กบเขา กดให้แน่นบ่แน่นพอสมควรค่ะ ไม่ต้องแน่นมาก นี่ค่ะ ก็สิมาไหนก็มาซับวางให้หมอตอนนั้นพวกนั้นมาซับวางได้น่ะ ซับวางที่เพิ่นที่กระเทียมเพิ่นออก ก็คือว่าพื้นที่ว่างไม่ได้ค่ะแม่น้อยจะปลูกให้หมด จะปลูกลงทุกอย่างค่ะ เพราะว่า ปลูกเพื่อกินเพื่อบ่ได้ขายเด้อค่ะพี่น้อง แจกพี่น้อง แจกผู้คนเพิ่นย่างผ่านผู้ใดกินกระเทียมฝรั่ง กินกระเทียม หมู่คนไทยอยู่นี่ ถ้าเพิ่นย่างผ่านเพิ่นฮู้เพิ่นเพิ่นมาหาก็สิเอาให้เพิ่น นี่ค่ะ สามีว่าน้อยปีนี้คือปลูกหลายแต่ของ เราว่าบ่ได้ปลูกหลาย ปลูกนิดเดียว ปลูกแค่นิดเดียว ไม่ได้ปลูกเยอะ เพราะว่าปีนี้เอาให้คนหลายหลายแฮงค่ะ เอาสมัครให้เพิ่นก็คือมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆหัวขี้ไร่ไปเจ้าของกิน คักบ่ หัวงามๆมาให้ผู้อื่น หัวขี้ไร่ให้เจ้าของเพราะเจ้าของกินได้ก็ได้แม่นบ่พี่น้อง ไปฝากแม่ย่าแม่ย่าก็กินกระเทียมหมู่แม่ย่าก็กิน นี่ค่ะ ปลูกไว้ดินเพิ่นยังชุ่มอยู่ เนี่ยค่ะ ดินยังชุ่มเพิ่นก็บ่ตายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นก็ออกราก แต่เรากลัวตรงที่ว่า คนจะมาย่างนะคะ นะคะ ปลูกเนี้ย จริงๆแล้วเพิ่นว่าบางคนว่าตัดยอดออก ตัดยอดกระเทียมออก ให้เพิ่นนะเนี่ย ตัดตรงหัวเนี่ยตัดตรงนี้ออกเพื่อช่วยให้เขา โตได้เร็ว ไม่น้อยขี้คร้านค่ะพี่น้องเอาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะแค่เนี้ย เพราะว่าบางอันเนาะจะเบิ่งเห็นบ่ เพิ่นเขียวเพิ่นแตกเองของเพิ่น เฮาก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหยังล่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กบไว้กบไว้ เนี่ยก็สิปลูกให้หมดแถวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวใดเกิดก็เกิดตัวใดบ่เกิดก็บ่เป็นหยัง เนี่ยแค่เนี้ย เฮ็ดง่ายๆปลูกง่ายๆค่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เฮ็ดกิน บ่ได้ปลูกขายเด้ ปลูกกินแล้วปลูกแจกจ่าย แล้วก็เป็นของออร์แกนิก บ่มีสารนะคะ เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้ใส่หยังดินเพิ่นดินร่วนแฮง ดินยังชุ่มอยู่เห็นบ่ล่ะ ดินยังชุ่มอยู่ เราก็ไม่ต้องห่วงว่า เราต้องให้น้ำเขาเพราะว่า เราไปเที่ยวไปหยังมันเนี่ยเราก็บ่ต้องห่วงว่า ของเรามันจะตายบ่มันบ่ตายเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเราปลูกแบบนี้เขาจะไม่ตาย แต่ถ้าเรายกร่องขึ้นเขาสูงอ่ะ เหมือนสตรอเบอรี่อันนั้นนะคะ อันว่าจะมีไม้ยกร่องเพิ่นเอาขี้ดินถมปลูกนั่นดินเพิ่นจะแห้ง ดินจะแห้งแต่แบบนี้ดินบ่แห้งเพราะว่าเพิ่นมีความชุ่มชื้นจากพื้นดินแล้ว อันนี้ก็บ่ได้กบนะคะ ตอนนี้เพิ่น ความชุ่มของเพิ่นอยู่แล้ว แต่แม่น้อยก็สิหาไม้มาเสียบ เสียบอ้อมๆ ไว้ พอให้ฮู้ว่าตรงนี้ฉันปลูกอะไรไว้นะ เธออย่ามาเดินผ่าน เธออย่ามาเหยียบย่ำ เพราะว่าบางคนเขาจะย่างเข้ามาแล้วเขาสิมาเอาบอนเปรี้ยวรูบาร์บค่ะ ถ้าเก็บผลหมากรากไม้ เขาสิบ่ฮู้ เขาก็สิมาเหยียบค่ะ ปีกายก็เหยียบ แม่น้อยปลูกทางพู้น เขาเหยียบ แม่น้อยก็เลยต้อง ปีนี้ก็เลยสิหาเอาไม้อ้อม เฮ็ดคั่นไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือมื้อนี้ของเรา อากาศดีแต่ว่าหนาว แม่น้อยเริ่มหิวก็สิเก็บผลไม้ เมื่อวานมาเก็บไปให้ปู่ให้ย่า ให้ราสเบอร์รี่สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นช่วงออตัม ช่วงหน้าหนาว ช่วงใบไม้ผลิ เห็นปะ เมื่อวานมาเก็บได้กระปุกหนึ่ง มื้อนี้ก็สิว่าสิมาเก็บกิน เก็บไปให้ลูกให้ผู้บ่าว คือช่วงเนี้ยนะ ออร์แกนิกนะคะ หวาน หวานหวาน เห็นปะ สดจากต้น แม่น้อยก็สิมาขยาย สับมันออก ก็สิ <coughs> ขยายปลูกไปทางนี้ค่ะ ถิ่มๆ ไว้ เพราะว่าราสเบอร์รี่นะคะ ตอนแรกก็อยากได้ ตอนนี้ไม่อยากได้แล้ว เพราะว่าอะไร เขาเหมือนขมิ้น เขาเหมือนอันนี้ค่ะ เขามีราก เขาขจรไชไปทั่ว แต่ก่อนไม่มี ไม่เยอะนะ นิดเดียว ทีนี้เขามีราก เขาก็ชอนไชไปทั่วนะคะ หิวข้าว แก้หิวได้ แก้น้ำได้ ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้อง เข้าสวนนำกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ